ให้อาหารครั้งสุดท้าย ดูอาหารดู
ครั้งสุดท้ายของใครของกูหรือว่าของจระเข้
อาหารครั้งสุดท้าย
ตัวไหนดีอะ
ต้องละเลงเลือดก่อนฉีกเนื้อนะฉีกกระติดนึงให้มันดมกลิ่น
ฉีกด้วยเหรอ
เออได้ป่ะ
ไม่น่าทิ้งถุงลง
นี่คือสภาพมัน เงาอะไรวะน่ะ
กูร้อนมันดู
มันแจ๊บแจ๊บแล้วเนี่ย มันแจ๊บแจ๊บกับมึงแล้ว
เลือด
ให้มันกระเด็นกระเด็นใส่เลย ตรงนี้มันเอ็นนะเว้ยเต๋า
อุ้ย
เฮ้ยมี
เริ่มมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกาโดดนะ เฮ้ยระวังเว้ย
เอาไงดีอะ โยนเลยไหม
บึ๊บดิบึ๊บทำมันแกล้งโยนดิ นะดุงดุง น่ะไม่หลงไม่หลงเต๋า
มันนิ่งกว่า เอาเลยไหม เอาเลยนะ
เดี๋ยวดิให้มันเคลื่อนไหวก่อนนี่ก่อน
ล่อไม้เยอะเหรอ เอาลงหลังตรงเนี้ยนะโอเคป่ะ
เดี๋ยวดิ
เนี่ยหลัง
หลังไหนอะ
หลังมันเลยอ่ะ
โอเคแล้วล่ะตอนนี้มันเล็งอยู่สองอะ
กูว่าหมดยังเยอะอะ เอาเลยไหม
หลังตัวกลางหลังตัวกลาง
เออเอาละ
โอเคหนึ่งสองสาม
เอาแล้ว
เอาละ
เอาแล้ว
เต๋าปลาได้เหี้ยมาก เฮ้ยมีการขยับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัดกันนี้ไอ้สัส
เอา เฮ้ยมันมองไม่เห็นเหรอ นี่อยู่ใต้เท้ามันอ่ะ
โง่แดกเลย ได้อยู่ได้อยู่มันได้กลิ่นมันได้กลิ่น กัดไม่ถูกไอ้สัส
นั่นติดมือมันอ่ะ หืม <laughs> สรุปไม่ได้กิน
สรุปแม่งฟรีครับเนื้อชิ้นสุดท้าย นิ่งเลย
เฮ้ยมันพยายามอยู่มันได้กลิ่นอยู่เนี่ย
เฮ้ย ได้ จิ้งจกอะไรเต็มเลย จิ้งจกเต็มเลยว่ะใครไม่แดกทุเรียน โคตรไม่รู้
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่กลิ่นเนื้อเหรอ
ไม่ใช่กลิ่นเนื้อทุเรียนไอ้เหี้ย
มันไม่ยอมกินอ่ะ
รอดูเรื่อยๆน้ำสาดมาก นิ่งเลยว่ะ
โอ้ยตัวนี้แม่งยักษ์เหมือนกันนะทำเล่นไป
เห็นเหรอ
20 ปี ไม่เห็นเลย แม่งขยับนิดเดียวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดเราล่อมันอย่างนี้นะ เนี่ยที่บอกถ้าเรามันล่ออย่างเงี้ย จะกระโดดขึ้นมาเว้ย ลองดูนะ
เฮ้ยเฮ้ยได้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 
เฮ้ยเห็นแล้ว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  เอาเว้ย
นี่ไงเนื้อ
เอาเว้ย
แต่อิงซี่
เขียนเถอะ
ไม่ลองเอารองเท้าล่อมันเลย
ตัวนี้พยายามขยับตัวไปกินอยู่
มันตัวเดียวอ่ะ คนอื่นแม่งโง่มากเลย
แม่งเหยียบมา
ผ่านไป5 นาทีครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยตัวนี้ได้กลิ่นเว้ยเอาเว้ยแม่งงับแขนเพื่อนแม่งละ
เฮ้ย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  เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปเอาจับมือเอาห่วงห่วง ยังนิ่งอยู่
โอ้ยตอนนั้นมานะโคตรเยอะ
น่าโยนลงโบกให้แม่งวิ่งขึ้นมากิน
จัดมาเรามารอใส่บุญ
บอก ขอแบบขอโดนตรงนี้ได้ไหม
กลัวสะพานใช่ไหม
อยากเห็นจระเข้ยักษ์เงี้ยแม่ง
เออแต่ตัวเมื่อกี้แม่งสุดยอด เห็น CCTV ด้วย มีกล้องด้วยเวย
ว่าใครเล่นพิเรนอะไรกับจระเข้บ้างครับกล้องเขาถ่ายไว้หมดแล้ว
ว่าอะไรนะ
ใครเล่นพิเรนอะไรกับจระเข้วะ
โอ้โห ใครเล่นพี่เรียนอะไรมั่ง
กูอยากเห็นจระเข้ยักษ์ตัวเมื่อกี้แก
เดี๋ยวไปดูอีกรอบก็ได้ ไม่ส่องจริงหรอกที่ใส่ถ่านไม่รู้เหรอ
มันยังไม่กินน่ะ
โง่ไงเนี่ยมันเก็บไว้แดกคนเดียว
ถึงมึงก็ตายอยู่ข้างบนเนี่ยผมว่า
ไปซื้อไปโยนข้างในว่าข้างในมันกระโดด
จิ้งจก
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
จิ้งจกเจ้าอีกเหรอ
กูอยากเห็นตัวใหญ่ขยับ
หาตัวใหญ่เหรอ
กูไปล่อริมรั้วเลยไหม เอาวะ เหลือเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่
หมดไปกับไอ้ชิ้นนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย บอก50 60
60แล้ว ไอ้เหี้ยอันสุดท้ายเสียดายมากเลย
หมดยังวะ เป้าจะครับ
เต๋าขยับแล้วเต๋า
ดีไหมดีไหม
ยัง เอาไปอีก
มันลงน้ำมาดิ
เอานี่69ด้วย69มี69ด้วย ให้ตรงไหน
นะ
จะเอาตัวไหน
ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เรา
ตรงนี้เหรอ
ตรงนู้นดีกว่าริมรั้วป่ะ
ป่ะ
อยากเห็นตัวนี้แม่งแดกก่อนแดกก่อนได้ไหม
มันยังไม่แดกอ่ะแม่ง
เอาอีก
ลงน้ำแล้ว
เรื่องไงสองอันนะ
ใช่เหรอ เอาอันเล็กให้เยี่ยนี่ก่อนป่ะล่ะแล้วเผื่อมันจะเห็น อันนี้อันเล็กอันใหญ่
แม่งเห็นด้วยนะตรงนู้น
เฮ้ยเออว่ะไอ้เหี้ย เอาไงเนี่ย กลัวแม่งโดดจริงอะ
กล้าโดดกูว่ากล้าให้อ่ะ
มึงคิดว่าใครเร็วกันนะเฮ้ยดูเฮ้ยมันเริ่มสปริงมันเริ่มสปริงเท้าแล้ว
ตรง นี้ไหม เอาตรงนี้ป่ะ
เริ่มสปริงเท้าแล้วต่อ
เอาตรงนี้ป่ะ
แล้วแต่ว่ะ
อะไรนะ นี่ครับ
เหมือนเดิมไอ้เหี้ย
เห็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นน่ะอีกอันนึงอ่ะ
ไม่เห็นเหรอวะ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว งับหาง <laughs> ความต้องการมันต่ำมากเลยวะ
ไปตรงรั้วกูไหม แม่งอยู่ตรงปากจมูกอยู่จมูกมันแท้ๆ
ไปปะล่ะ ความรู้สึกว่ามันไอ้งับขาแม่งเลย
แม่งติดหางไอ้ติดไอ้ตัวนั้นตัวเดียวแม่งห่วงแม่งไม่ให้ใครกินแม่งก็ไม่กิน
ห้องวงเหรอ หลอกจระเข้ระวังโดนจระเข้หลอกมัน
แม่งเคลื่อนไหวทีแผ่นดินไหว ไปกูเดี๋ยวปะ
ปะ
เออนี่ช่างแม่ง
เดี๋ยวเราจะมาเจอ part สุดท้าย